สวัสดีครับ ผู้บ่าวเจแปนครับมื้อนี้มาวันหยุดครับ กินข้าวน้ำกันแซ่บเด้อครับมื้อนี้ หลายอย่างครับมีข้าวเหนียวมื้อนี้ บ่าวเจแปนหนึ่งข้าวเหนียวอ่า มื้อนี้มีก้อย วันหยุด นี่ก้อยครับ อาหารสิงโตหูย ออมออมขมออมขม มามามา มาแซ่บๆเหมือนกันครับโอ้ยตำหมักแตงพร้อมขาดไม่ได้ นี่ มามาครับมา ย่างซี่โครงพร้อม ซี่โครงหมูตำหมักแตงพี่น้องเอ้ย มามาใส่น้ำกัน มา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 เนี่ยเดี๋ยวผมกินก่อนนะ โอ้ย ก้อยงัว ข้าวเหนียวก่อนนะครับนี่ข้าวเหนียว ทานสิงโตอืมกันนะ อือ นี่พี่น้องให้ผักขี้ริ้วพร้อมเบิ่งเอา แซ่บครับแซ่บเนี่ย เห็นรอดขาขาสวรรค์พี่น้องเอ้ยอืม อืม ตอนนี้เอ้ย ออมออมมันเนี่ย จิ้มออมครับ อืม แซ่บบ่ มามามา แซ่บๆเหมือนกันครับ ออมทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ครับครับ มามามานั่งกินน้ำกันป่ะเนี่ย โอเคครับไม่ต้องเดี๋ยวนั่งไหน
กลับบ้านบ่
นี่หลานชายไม่กินน้ำ แซ่บบ่
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
เอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ กินกิน อ่ะก้อยก้อยเป็นไงก้อยอันนี้ตัวจิ้มก้อยกันนะ จะแซ่บบ่พี่น้อง มามามาครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับ แซ่บคักแซ่บเนี่ย มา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 ครับมา ตั้งกล้องกินข้าวกันเลย
แซ่บจนบอกบ่ออกเว้ย
แซ่บบอกว่าออกเลย
บอกบ่ออก
มันย้ายมาได้บ่ถือ
ไม่ไม่ว่าคือ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แล้วดื่มน้ำกำลังติดคอ
เออเอาเอาเยี่ยมน้ำเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ สวัสดีครับ